โอ้ยเฮียเอ้าเฮียตายเลยโอ้ยสัตว์เอ้ย กดผิดเฮีย สัตว์เอ้ย เปิดมาก็ตำรวจไล่กันเลยนะ ไอ้หน้าหีจอดเดี๋ยวนี้ มึงไม่จอดกูจะฆ่ามึง ผมเป็นพลเมืองดีครับผมมาช่วยแล้ว ยิงแม่งเลยนั่นแหละถูกต้องฆ่ามันฆ่าไม่ตายฉวยฉวยมากเลยครับฉวยโอเคผมจะไม่ฉวยโอกาสนะผมจะดูสถานการณ์อย่างห่างๆและห่วงๆเฮ้ยมันมีปืนนะคุณตำรวจระวังปืนนะมันมีปืนนะคุณตำรวจโอเคผมเอาปืนมาแล้วโอเคผมมันไม่มีปืนแล้วระวังนะคุณตำรวจรถคุณตำรวจด้วยนะไปแล้วเด้อ เฮ้ยไอ้เฮียนี่เอารถคืนมานะคือผมไม่ได้เล่นเกม Grand Theft Auto ไฟว์ ในคอมมานานแล้วนะเอออันนี้ก็เป็นหูในรอบ หลายปีอยู่นะเพราะล่าสุดที่ผมเล่น GTA ห้า ในคอมเนี่ย ก็นู่นนะสมัยดีเรียนตอนม.ปลายนู่น เออ สวยวะ ไม่ได้เล่น GTA ห้า นานแล้วคิดถึงคิดถึง คนแม่งเลย ส่วนคุณภาพคลิปและคอมผมก็ จะทำเท่าที่รันได้แล้วกันนะเพราะว่าคอมผมก็ไม่ได้หรูหราอะไรนะครับผม ก็ได้แค่ประมาณนี้แหละ ก็อาจจะมีแบบ live stream ลงเพจลง Facebook โอ้ no no ขอโทษครับขอโทษครับผมขอโทษมากเลยผมไม่รู้ว่ารถพี่อ่ะโอ้โห อ่าผมจะขับรถพี่คันนี้ไปแล้วกันนะครับผมผมจะไม่ยุ่งกับพี่แล้วครับไปแล้วครับบ๊ายบาย <laughs> ก็อาจจะมี live stream ลงช่องลงเพจบ้างนะฮะ หรืออาจจะเป็น ถ่ายคลิปแบบเนี้ยในตัวกับผม นี่แน่คิดว่าเท่ไงวะฮะ เห็นนานแล้วเออขอโทษครับพี่โอ้โห เดี๋ยวก่อนคิดว่านายเท่นักหรือไงโอ้ปืนเหรอฉันขอโทษนะพวกเอารถฉันไปเลยได้ เอารถนายมาเลยใช่ไหมได้เลย ตายซะ ขอโทษทีนะพวก ก็นายให้รถฉันมาฉันก็ทำหน้าที่ของฉันอย่างเต็มที่แล้วอ่ะ อู้รถสวยนี่คุณขอได้ไหมฮะ สามนัดหัวจะหัวแตกเอ้ยโอ้โหเหยียบตีนกู มึงลงมาเลยนะไอ้หนุ่ม อะ อ้าวอยากตายไงนี่เนี่ยแจกกระสุนไปหนึ่งเม็ด โอ้ อืมเกมนี้ก็เก่าแล้วเจ็ดแปดปีแล้วเออ ว้าวเชดโอ้มันก็ เนี่ย ผมก็เพิ่งมีโอกาสมาถ่ายเล่น แบบชาวบ้านเขานะครับ พลิกตีลังกาอย่างสวยงามโอ้โหไม่ตีลังกากูด้วยโอ้โหสัตว์เอ้ย สไลด์ไถถลอกเลยฮะ ปิดรถอึดอึดอีกงา รถอย่างสวยกูมาขับอย่างเหี้ยเลย อ่าไปตามทางรถไฟดีกว่านะผม โอ้รถไฟมันคือรถไฟหยุดตรงนี้นะแกหยุดตรงนี้หยุดหยุดนี้หยุดรถไฟของแกเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ เราต้องเลือกเหยื่อที่ ระวังตัวน้อยที่สุด ดูดบุหรี่ ไม่ดีต่อสุขภาพเฮ้ย เฮ้ยจอนตายแล้ว จอนเอาตำรวจ <laughs> ตำรวจเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย สวัสดีคุณตำรวจ นี่แน่สองศพไป เออตำรวจโดนยิงหนีแล้วพวกเราโอ้สวัสดีคุณตำรวจ นี่แน่แตกอ่ามานั่งตรงนี้ก็แตกสิครับ เออรถผีสิงอ่ะไปดูแล้วอ้าว ลง ไปแล้วไอ้เหี้ยลงทะเลไปแล้ว ไหนดูดิ โอ้ยหลักไอ้อย่ามาชนตูดสิแกโอ้ย เฮ้ยกูไม่ได้ ไม่ได้เปิดเชนโหมด ชนตูดสรอบี้เลยฮะ แกฆ่าตำรวจหน่อยเปล่าสักหน่อยโอ้โหเขาก็แค่ตายน่ะ โอ้ยรถอืดเลยทำไงดีเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ก็มาโอเค โอเคโอเคโอเคกูจะหนีในฟาร์มลุงจอนนี่แหละ โอ้รถลุงจอนผมขอรถหน่อยนะลุงจอนนี่แน่กว่ากูจะถอกเสร็จไอ้เหี้ยแม่งโดนยิงก่อนพอดีโอ้ยโอ้ยอ้าอ้าไม่เอาแล้วผมกลัวแล้วครับคุณตำรวจผมยอมแล้วครับ ยอมก็บ้าแล้วสิ <laughs> แค่นี้ฉันก็รอดแล้วพวกแกน่ะกินเป็นตำรวจที่กินภาษีของประชาชนแต่แกก็ยังมาทำร้ายประชาชนอีก แกนี่ใช้ไม่ได้กันเลยนี่นะ โอ้มาตั้งแบบนี้คิดว่าแกเท่นักหรือไงไม่มีทางไอ้โหมาจากไหนเนี่ย แกมาจากไหนวะ ขับรถดูตามาตาเรือบ้าโอ้โหย ขับรถดูตามาตาเรือบ้างเซ่ บ้าเอ้ย เห็นหรือเปล่าว่าฉันกำลังยุ่งเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีผมมาคุ้มครองเต็มที่เลยนะวิ่งมาทำไมเนี่ยลงจากรถทำไม เต็มเต็ม เอ้ยไปยิงยางรถประชาชนได้ไงเนี่ยโอ้โหใช้ไม่ได้เลยตำรวจเมืองนี้ Sit down with the smoke man วู้เอาละเอาละไม่ไปหรอกจ้า รถลุงจอนอืดมากเลย คิดผิดคิดถูกวะเนี่ย ผมยิงใส่หลังคาแล้วกูดังปิ้วๆเลย โอ้ยอย่าชนซิใจเย็นสิพวกคุยกันดีๆก็ได้นะโอ้โหต้นไม้แข็งกว่าเสาไฟเอา <laughs> มีข้าวหัวไปได้ไงเนี่ย ไหวละ โอ้ยอย่าชนตูดสิฉันรู้แล้วนะ นี่แน่บังอาจขวางทาง แฟรงคลินนะไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วนะ โอ้ขอบคุณที่เสริมความเร็วให้รถฉันนะ เอาละจังหวะนี้ได้เวลาเอาตัวรอดอย่าง มหาเทพเมพมากๆโอ้โห อย่างแตกนี่เอง ตุ้มนั่นไงว่าแล้วรถระเบิดชัวร์ <laughs> ฝึก skill นู่นนี่นั่นมาเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ก่อนที่จะมาอัดคลิปลง ก็อาจจะเล่นโง่ๆหน่อยนะฮะ เดี๋ยวมีคอนเทนต์อะไร มาทำก็รอติดตามได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับ การรับชม เป็นอย่างสูงฝึกของแม่นดินี่ แม่นปะล่ะ เฮ้ยเป็นคนยิงใครยิงอะไรวะ โอ้ แม่นดีนี่ว่า fuck you bitch.